สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคาที่น่าเล่น บน eShop Zone ยู เอ็น นะครับ ถ้ามีเกมอะไรที่ถูกใจก็ จัดกันเลยนะฮะ ไป เริ่มกันเลยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกมนะครับ Skyrim ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ Just Dance สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เจ็ด วัน Assassin's Creed Black Flag ภาคสี่นะฮะ Ubisoft ลดทั้งค่ายเลยนะฮะ ค่ายดังๆก็จะมี Ubisoft Capcom นะฮะ รอบนี้นะครับ ไปดูกันที่ Ubisoft ก่อนนะครับ ว่ามีเกมอะไรที่น่าสนใจลดราคาบ้างนะครับ Scott Pilgrim นะครับ ลด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะที่สุด เท่าที่เคยลดมานะ Monopoly Uno นะครับ Hungry Shark World นะฮะ Just Dance Assassin's Creed The Ezio Collection นะครับ ภาคสองใช่ไหมอันนี้ Mario Rabbids Kingdom นะครับ ลดราคา Rayman Legends ลดราคานะครับ Assassin's Creed สาม ลดราคา Child of Light ลดราคา Immortal Fenyx Rising ลดราคานะครับ โอ้ ลดราคาเกือบทั้งค่ายเลยนะครับ Starlink Battle for of Last นะครับก็ลดราคานะเกมตกปลาก็มีนะ Sport Party ลดราคา ค่ายของ Ubisoft นี่ลดราคาเยอะเลยนะ Doom Eternal นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า เหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะ รีบหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกม ยิงผจญภัย บุกด่าน Wolfenstein สอง เหมือนกันนะฮะ อีกหนึ่งวันเท่านั้น Civilization เหลืออีกหนึ่งวันนะฮะ Dragon Quest Builder สอง นะฮะ เกมสร้างอาณาจักร รับ quest ปลูกผัก สร้างบ้าน สร้างเมืองอะไรเงี้ย ดูดวิญญาณแน่นอนมีตัวอย่างให้เล่นฟรีไปแล้ว หลายๆ คนชื่นชอบนะ เหลืออีก หก วันนะครับ Two Hospital Two Point Hospital Jumbo Edition นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเหลือ สิบห้าจุดเก้าเก้า สิบเอ็ด วันเท่านั้น Green Hell หกจุดสองสี่ นะครับ อ่า Monster Hunter Rise นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปด วันนะครับ อ่ะ เข้าไปดูค่าย Capcom กันบ้างมีอะไรที่น่าสนใจนะ ค่ายดังๆก็จะมี Ubisoft Capcom Arc System Works นะครับ แล้วก็ Marvelous นะฮะ Monster Hunter Rise Monster Hunter Generation Ultimate นะ Resident Evil Street Fighter นะฮะ Resident Evil ลดทุกภาค Street Fighter ลดทุกภาค Ongami เกม เพย์ สองก็เก่าใช่ไหม Dragon Dogma นะครับ มี Mega Man ไม่ลดราคานะครับ Devil May Cry นะครับ ลดราคา Resident นี่ลดทุกภาคนะ Street Fighter ก็ลดทุกภาค มีสองภาคนะครับ Devil May Cry ก็ลดทุกภาคเหมือนกันนะครับ Onimusha Warlord นะครับ อ่า ถ้าใครชื่นชอบค่าย Capcom ก็ลองไปดูนะครับ มีลดทั้งค่ายเลย Borderland นะฮะลดราคานะครับเหลือหนึ่งวันเท่านั้น Overcooked นะครับลดราคา All You Can Eat สิบสี่ วันนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า Crysis Trilogy อันนี้มัดรวม สาม ภาคนะ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ Assassin's Creed สาม ใช่ไหมลดราคา Dead by Daylight มีคนถามผมว่าเล่นเจอกับ พี ซี ไหม เจอนะฮะ แล้วก็มีคนเล่นทุกวันด้วยนะครับ ผมยังเล่นอยู่ทุกวันเลยนะฮะ เกมนี้ภาพอาจจะสวยสู้ พี ซี ไม่ได้แต่ว่ามันอัปเดตเรื่อยๆนะ อัปเดตให้ภาพมันดูดีขึ้นอ่ะสำหรับเกมพกพา ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะ มีรีวิวมีให้ดูในช่องของผมนะ Street Fighter ครบรอบ สามสิบ ปีใช่ไหม เอ็น บี เอ ทู เค Playground นะฮะ Steam Week Steam World Dig นะฮะ Immortal Fenyx Rising Child of Light นะครับ The Take Two Resident Evil มวยปั้มก็ลดราคานะ Borderlands Game of the Year Edition นะครับ Welcome to Hanwell เกมทนายก็ลดราคา BioShock ภาคหนึ่งภาคสองลดราคาเหลือหนึ่งวันนะฮะ สองร้อยกว่าบาทนะครับ Monster Hunter Story ทู นะฮะลดราคา Portal Knight ลดราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า Story of Season Pioneer of Olive Town นะครับ มาดูกันว่าเกมของ Marvelous มีอะไรลดราคาบ้างนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะ Marvelous นี่เกมค่ายนี้ดังนะทำอ่า Story of Season พวก Harvest Moon อะไรประมาณนี้ที่เขาเปลี่ยนชื่อมานะครับ ลดเกือบทั้งค่ายเลยนะ Rune Factory โฟร์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Story of Season Friend Mineral Town นี่ก็ลดราคานะ แต่ผมซื้อไปแล้วไม่รู้เหลือเท่าไหร่ Caspy Party นะครับ เกมผีผี Mono No More Hero ทู นะครับ ภาคหนึ่งภาคสองลดราคา Sakuna of Rice and Ruin นะครับ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า เซนเลนคากุรันนะครับ เกมนินจานมใช่ไหม แต่ไม่ใช่ภาคต่อสู้อะไรแบบนั้น Creepy Party Bus Drive นะครับ เกมผีๆของ พี เอส พี เมื่อก่อนนี้นะครับ ลดราคาเกือบทั้งค่ายเลยนะ Marvelous นะฮะ Dragon's Dogma นะฮะ ลดราคา Evoland นะครับ ลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Night Passment นะครับ ลดราคา Sim World Quest ลดราคานะครับ Devil May Cry Mini Golf Adventure นะครับ Resident Evil ห้า ลดราคา Jetscape Adventure ลดราคานะครับ เกมพวกนี้ผม ซื้อไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นว่าลดราคาเท่าไหร่นะ Toot Up เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นกับเพื่อนได้หลายคนนะครับ Cataway Paradise เกมคล้ายๆ Animal Crossing นะครับ ตกแต่งเกาะตกแต่งบ้าน ปลูกผัก ตกปลา ตัดต้นไม้ เก็บต้นไม้ รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้มีอะไรให้ทำเยอะเลยนะฮะ Football Club สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Alien Isolation นะครับ Street Fighter ทู Ultra นะครับ Starlink Battle for Atlas นะครับ Garden Story Dead Texas Harvest Light Taxi Charlotte อ่า Power Ranger ลดราคา มวยปั้มก็ลดราคานะ ไอ้มวยปั้มหัวโตใช่ไหม มีหลากหลายเกมเลยนะ Guilty Gear ค่ายของ อ่า Arc System Works ก็ลดราคา Fatal Frame นะครับ เกมนี้เป็นเกมผู้หญิงเดินถือกล้องไปถ่ายรูปติดผีอะไรประมาณนี้นะครับ Dynasty Warrior แปด ลดราคานะครับ Extreme Legend นะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวมูโซนะฮะ ก็หามาเล่นได้นะครับ The Sinking City ลดราคา Party Hard ทู ลดราคานะครับ Resident Evil Zero นะฮะ Ghost and Goblin ลดราคา Onimusha Warlord นะครับ ลดราคา แกนกิล Guilty Gear นี่ Atelier Ryza แม้ลดราคา ผมไม่เคยเล่นนะเกมปรุงยา มีหลายๆคนชอบนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกม ขายดีประจำสัปดาห์นี้ดีกว่าไม่เสียเวลานะ ก็มีเกมหลากหลายเลยทีเดียวนะที่ให้คุณได้เลือกเล่นนะครับ เกมลดราคานะครับ มีน่าจะโดนใจหลายๆ ค่ายเลยทีเดียว Capcom Ubisoft นะฮะ อันดับหนึ่งที่ขายดีนะครับ ประจำรอบนี้ก็เป็น Kirby and the Forgotten Land นะครับ อันดับหนึ่ง Nintendo Switch Sport นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับ เป็น Pre-order อยู่เลยนะฮะ อันดับสาม Star Wars นะฮะ Lego Star Wars อันดับสี่ Star Wars The Force นะครับ อันดับห้า Mario Kart แปด อันดับหก Minecraft อันดับเจ็ด Don't Starve Together เกมนี้รู้สึกว่าจะออนไลน์ได้ด้วย อันดับแปด Pokemon Legends Arceus อันดับเก้า Mario Party อันดับสิบ Skyrim อันดับสิบเอ็ด Lego Star Wars นะครับ ชุด bundle อันดับสิบสอง Super Smash Bros Ultimate นะครับ อันดับสิบสาม Animal Crossing New Horizon อันดับสิบสี่ The Little Nightmare ภาคหนึ่ง อันดับสิบห้า Cuphead นะครับ อันดับสิบหก Among Us อันดับสิบเจ็ด Stardew Valley อันดับสิบแปด Lego Harry Potter อันดับสิบเก้า Overcooked ทู อันดับยี่สิบ The Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันดับยี่สิบเอ็ด Naruto Storm Trilogy มัดรวมสามภาคนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันดับยี่สิบสอง นะฮะ Sonic Mania นะครับ อันดับยี่สิบสาม Quest นะครับ อันดับยี่สิบสี่ Chrono Cross นะครับ อันดับยี่สิบห้า Sonic Force อันดับยี่สิบหก Scott Pilgrim นะครับ อันดับยี่สิบเจ็ด The House of the Dead นะครับ อันดับยี่สิบแปด Zelda Breath of the Wild อันดับยี่สิบเก้า Pathway นะฮะ อันดับสามสิบ This War of Mine นะครับ อ่ะ นั่นก็เป็นเกมขายดี ประจำรอบนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นดูนะครับ แต่ที่แนะนำรอบนี้เกมลดราคาก็จะมีอะไรนะ Dragon Quest Builder นะครับ มี Resident Evil Devil May Cry Monster Hunter นะครับ ที่ลดราคาอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็นเกมที่จะเข้ามาใหม่ อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ยังไงก็ต้องแจ้งเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้ช่องผมครบพัน subscribe เอ้าตบมือหน่อยเร็ว เฮ้ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะที่กดติดตามนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปของช่องของเรานะฮะ ก็จะมีคลิปเกมลดราคาถูกๆมาให้ดูก่อนใครนะครับ มีเกมแนะนำเรื่อยๆนะฮะสำหรับ ช่องนี้นะฮะ เกม Nintendo Switch นะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านจากใจอีกครั้ง ที่ทำให้ผมครบพัน Subscribe นะครับ ขอบคุณจริงๆที่ช่วยกันดูนะฮะ เป็นแรงใจให้กันนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมนะครับ ให้ได้เกมราคาถูกไปเล่นนะครับ ก็ ก็ต้องได้เกมราคาถูกไปเล่นแหละ เพราะว่าผมแนะนำเกมลดราคาและก็รีวิวเกมนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะสำหรับผมจิกิดูไปดูปูนา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ไปแล้วครับ สวัสดีครับ